แอป MyMo ของธนาคารออมสินใช้งานไม่ได้เกิดจากสาเหตุอะไร และจะแก้ไขยังไง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station และนี่คือช่วง BY Story วันนี้นะคะเราจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะว่าสำหรับลูกค้าธนาคารออมสินที่ใช้แอปพลิเคชัน Mobile Banking ของทางธนาคารนะคะ นั่นก็คือแอป MyMo และหากคุณเข้าใช้งานไม่ได้ หลาย ๆ ท่านก็คงอาจจะสงสัยนะคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรบ้าง และที่สำคัญวิธีการแก้ไข แต่ละกรณีเนี่ยจะต้องแก้ไขอย่างไร วันนี้เรามีสรุปมาให้ฟังกันค่ะ และก่อนไปติดตามรับชม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ในกรณีแรกที่ขึ้นว่าลืมรหัสผ่านกรุณาติดต่อสาขาธนาคาร เพื่อเปิดใช้งานอีกครั้ง อันนี้อาจจะเป็นในกรณีที่คุณอาจจะเคยเป็นลูกค้าที่มีการสมัครแอป MyMo ไปแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ใช้งานนานมากๆเลย จนกระทั่งเรียกว่า MyMo หลุดออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องไปติดต่อที่สาขาใหม่ค่ะ เพื่อที่จะขอลงทะเบียนเข้าใช้แอปพลิเคชัน MyMo อีกครั้ง ซึ่งสิ่งที่ต้องนำไปนั้นก็คือบัตรประชาชนแล้วก็สมุดบัญชีของเรานั่นเองค่ะ หน้าจอต่อไปค่ะ หากขึ้นว่าการเข้าถึง MyMo ของคุณถูกบล็อก หมายเลขบัตรประชาชนยังไม่ถูกลงทะเบียนกับ MyMo หรือการเข้าถึง MyMo ของคุณถูกบล็อกนะคะ กรุณาติดต่อสาขาเพื่อดำเนินการต่อ ในที่นี้ก็หมายถึงอาจจะเป็นกรณีที่มีการกดรหัสผิดเกิน 3 ครั้งนะคะ หรือ คุณอาจจะยังไม่เคยใช้แอปพลิเคชันนี้มาก่อน ยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อน ก็แน่นอนค่ะว่าต้องไปสมัครที่สาขาก่อนนั่นเองค่ะ ต่อไปหากกดเข้าใช้งานแล้วพบว่าระบบขัดข้องกรุณาลองใหม่ภายหลังนะคะ หรือหากจะเป็นกรณีที่ขออภัยในความไม่สะดวกขณะนี้มีผู้ทำธุรกรรมจำนวนมาก ธนาคารจะรีบแก้ไขโดยเร็วที่สุดแบบนี้ก็แปลว่ายังไม่สามารถเข้าใช้งานได้นั่นเองนะคะ ก็ทำอะไรไม่ได้นะ จนกว่าทางธนาคารจะมีการปรับปรุงระบบที่มีปัญหาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเข้าใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ สรุปง่ายๆก็คือเรียกว่าเป็นปัญหาที่เกิดจาก ระบบของทางธนาคารเองนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับมือถือเราไม่ได้เกี่ยวกับว่าโทรศัพท์เราเนี่ยเข้าไม่ได้แต่อย่างใดแต่เป็นที่ระบบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อทางธนาคารปรับปรุงระบบเรียบร้อยเราก็สามารถเข้าใช้ได้อีกครั้งหนึ่งโดยทางนี้เนี่ยไม่ต้องไปลงทะเบียนไม่ต้องไปติดต่อที่สาขาใหม่นะคะเพราะว่าเราเข้าได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าใช้งานไม่ได้ชั่วคราวเท่านั้นเองนะซึ่งในกรณีที่เกิดปัญหาแบบนี้นะคะเรามีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องใช้แอปพลิเคชันจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าในความคิดเห็นส่วนตัวแนะนำว่าควรจะมี Mobile Banking ของธนาคารอื่นๆ ไว้สำรองบ้างนะคะ ก็คือเรียกว่าไม่ควรที่จะมีแค่ของธนาคารเดียวนะ เพราะว่าเวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยบางทีเราก็ไม่สามารถจะทำธุรกรรมได้เนาะแต่ถ้าเรามีรองรับไว้มีของไทยพาณิชย์ มีของกสิกรหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะสมมุติเราก็ยังที่จะสามารถทำธุรกรรมได้ทันทีโดยผ่านทางแอปอื่น แอปของธนาคารอื่นก่อนนะคะ ตรวจสอบพบการติดตั้งแอปพลิเคชันที่ไม่ปลอดภัย เพื่อความปลอดภัยในการใช้บริการกรุณาถอนการติดตั้งแอปพลิเคชันดังกล่าวนะคะ ออกจากโทรศัพท์ของเรา หรืออาจจะทำตามวิธีที่เขาแจ้งเตือนมา โดยไปที่เมนูการตั้งค่าตั้งค่าเพิ่มเติม ก็ทำตามที่เขาบอกเราเลยนะคะ ว่าจะต้องแก้ไขอย่างไร หรืออาจจะขึ้นหน้าจอมาว่าตรวจพบการติดตั้งแอปพลิเคชันที่ไม่ปลอดภัยแบบนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ แสดงว่าเรามีการไปโหลดแอปอื่น ๆ มา ซึ่งแอปเหล่านั้นเนี่ยมีความสงสัยได้ว่าจะไม่ได้รองรับจาก App Store นะคะทำให้มันไม่มีความปลอดภัย อาจจะมาดักดูข้อมูลของเราก็ได้นะคะตรวจพบการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตการใช้งาน MyMo จากเครือข่ายที่ไม่ปลอดภัยก็เช่นเดียวกันค่ะกรุณาเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่น่าเชื่อถือนะคะ หรือจะใช้เน็ตจากมือถือก็ได้ 3G หรือ 4G นะคะ เป็นการแจ้งเตือนก่อนการเข้าใช้งานนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการที่จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าที่ใช้แอปพลิเคชันนั่นเอง สุดท้ายค่ะก็เป็นกรณีที่ MyMo ได้มีการปรับปรุงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการ กรุณาอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดผ่านทาง App Store นะคะ เพื่อเข้าใช้บริการ MyMo อีกครั้ง หรือหากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถโทรไปที่เบอร์ของ MyMo โดยตรงได้เลยที่เบอร์โทร 1143 นะคะ ถ้ามีเหตุขัดข้องมีปัญหาเกี่ยวกับ MyMo โทร 1143 ได้เลยค่ะ ทาง call center ก็จะได้ให้คำแนะนำและวิธีการแก้ปัญหาให้กับเราได้ค่ะ และทั้งนี้หากคุณต้องอัปเดต MyMo นะคะ ให้เข้าไปที่ Play Store หลังจากนั้นกดค้นหาคำว่า MyMo ทางด้านขวามือจะมีคำว่าอัปเดตรออยู่ นั่นแปลว่าเราอ่ะจะเข้าใช้ไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันต้องรอให้เราอัปเดตก่อน กดคำว่าอัปเดตค่ะ หลังจากอัปเดตเสร็จนะคะ ก็กดเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาใช้งานได้ตามปกติเลยล่ะค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นจากการใช้งานแอปพลิเคชัน MyMo ที่เราเรียกว่าพยายามจะไปดูมาให้ ไปหาปัญหามาให้ว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยเจอปัญหาอะไรกันอยู่นะคะ และจะต้องแก้ไขการเข้าใช้อย่างไรนะคะ เราก็ได้แนะนำไว้ตามนี้แล้ว ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยการที่แจ้งเตือนก่อนการเข้าใช้แล้วเราเข้าไม่ได้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างบอกอยู่ค่ะว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะคะ เราก็ไปแก้ตรงนั้นแล้วเราก็จะเข้าใช้ได้ตามปกติเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ ยกเว้นว่าบางกรณีที่อาจจะต้องมีการไปติดต่อที่ธนาคารสาขานะคะ ถึงจะทำการเข้าใช้แอปพลิเคชัน MyMo ได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ